ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง นิยายสนุก เรื่องพลิกชะตาลูกสาวที่ถูกทิ้ง ตอนที่สาม จูบฉันทำไม ในความประทับใจของป้าลั่วเสี่ยวเฉียวเป็นคนเก็บตัวมาก เธอย้ายมาที่หมู่บ้านชีหนิวมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว และเสี่ยวเฉียวก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำกับคนในหมู่บ้านเลย เธอเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงลูกสองคน ดังนั้นเธอจึงระมัดระวังตัว ไม่สุงสิงกับใครในหมู่บ้านแม้ว่าบางคนในหมู่บ้านที่ต้องการช่วยเหลือเธอ ก็เริ่มค่อยๆเลิกยุ่งเกี่ยวกับเธอ และในครั้งนี้ถ้าจิงหยุนไม่ฉลาดพอที่จะลงมาจากภูเขาเพื่อตามมาหาเธอ เธอคงไม่รู้ว่าเด็กทั้งสองกำลังจะหิวตาย ป้าลั่วมองไปที่เสี่ยวเฉียวที่ขอบคุณเธออย่างจริงใจ นึกถึงฉากก่อนหน้านี้ในสนาม เธอรู้สึกเสมอว่าเสี่ยวเฉียวไม่เหมือนเดิมหลังจากหายป่วย ในอดีตเสี่ยวเฉียวไม่กล้าพูดกับป้าหลิวแบบนั้น และเธอจะไม่ชวนตัวเองไปนั่งที่บ้านด้วย คุณสบายดีไหม ป้าลั่วพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับความประหลาดใจในใจของเธอ เฉียวเหวยยิ้มและพูดอย่างใจเย็น มันจบลงแล้ว หลังจากเดินผ่านประตูแห่งนรก ฉันได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างและไม่สามารถมีชีวิตเหมือนเมื่อก่อนได้อีกต่อไป เธอยังคงต้องมองไปข้างหน้า แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เธอจะสู้เพื่อลูกสองคนของเธอ เธอจะหดหู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ความจริงแล้วเธอไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมทำอะไร แต่เธอสามารถบอกได้อย่างคลุมเครือจากครัวและสวนที่ยุ่งเหยิงในบ้าน ดูเหมือนเจ้าของเดิมไม่ใส่ใจกับชีวิตมากพอ อย่างไรก็ตามเธอเป็นอีกบุคคลหนึ่งและลักษณะพฤติกรรมของเธอแตกต่างจากเจ้าของเดิมอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเธอจึงต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผล เห็นได้ชัดว่าป้าลั่วยอมรับคำอธิบายนี้ และตบมือของเฉียวเหวย เป็นการดีถ้าคุณคิดออก คงจะดีถ้าคุณคิดได้ เฉียวเหวยก้มหน้าลงและพูดด้วยความอาย ฉันตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่ดี แต่ฉันไม่เข้าใจหลายอย่างเลยต้องขอคำแนะนำจากป้าลั่วของฉัน และโปรดอย่ารำคาญฉันเลย ป้าลั่วเป็นคนใจดีและเธอเป็นคนชักชวนหัวหน้าหมู่บ้านให้พาเธอมา เด็กสองคนอยู่ที่นี่ตอนที่เธอพเนจรมาที่นี่ แม่ลูกถูกพาขึ้นไปบนภูเขาตอนนี้เฉียวเหวยกำลังขอคำแนะนำจากเธออย่างถ่อมตัว เธอไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิดบังและให้ความช่วยเหลือ เรามาพูดถึงที่ทำกินของคุณกันก่อนดีกว่า ในขั้นตอนของการแนะนำโดยป้าลั่ว เฉียวเหวยมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอ นั่นคือที่ดินสำหรับทำนา เฉียวเหวยจะดูถูกสิ่งนี้ในชาติก่อนของเธออย่างแน่นอน เธอมีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนใครจะสนใจเกี่ยวกับที่ดินผืนหนึ่ง แต่ตอนนี้เธอกำลังจะอดตายช่างมีค่าอะไรเช่นนี้สำหรับเธอที่มีที่นาอย่างยั่งยืน เธอแค่รู้สึกขอบคุณ แน่นอนทุ่งนานี้ไม่ได้มอบให้เฉียวเหวยฟรี แต่ต้องจ่ายค่าเช่าบางส่วน แต่ก็เป็นที่เข้าใจได้คุณไม่ได้มาจากหมู่บ้าน และคุณต้องการครอบครองทุ่งนาของหมู่บ้านฟรี จะเป็นไปได้อย่างไร ป้าลั่วไม่เพียงแต่คุยกับเฉียวเหวยเกี่ยวกับการทำนาเท่านั้น แต่ยังบอกเฉียวเหวยเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านด้วย ว่าคนไหนที่เธอสามารถคุยได้และคนไหนดีที่สุดและคนไหนไม่ควรไปยุ่งด้วย อย่างเช่น คุณย่าของป้าหลิวและยายของหัวหน้าหมู่บ้านเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ปรากฏว่าพวกเขาเป็นญาติของหัวหน้าหมู่บ้าน ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาหยิ่งผยอง แต่ดูเหมือนเธอจะกลัวคุณมาก เฉียวเหวยกล่าว ป้าลั่วยิ้มและพูดว่า ไม่ใช่ว่าเธอกลัวฉัน เธอแค่ไม่ยั่วโมโหฉันมากกว่า เฉียวเหวยพูดสั้นๆก็คือคุณเป็นคนต้นขาใหญ่ดังนั้นฉันจึงต้องกอดคุณแน่นๆ เมื่อใกล้จะเที่ยงป้าลั่วลุกขึ้นเพื่อกลับออกไป เฉียวเหวยออกไปส่งที่ช่องเขาเป็นการส่วนตัว ป้าลั่วพูดว่า โอเคไม่จำเป็นต้องไปส่งเด็กๆกำลังหิวโหยไปทำอาหารกันเถอะ ถังข้าวในครัวว่างเปล่าและเหลือแป้งเพียงครึ่งเดียวซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการปรุงอาหาร ดังนั้นเฉียวเหวยจึงตัดสินใจไปที่สวนผักเพื่อดู ฉันไปด้วย เฉียวจิงหยุนพูดครั้งสุดท้ายที่แม่ของเขาล้มลงในสวนผัก เขากลัวว่าแม่ของเขาจะล้มลงอีกครั้ง เขาจึงอยากปกป้องเธอ เฉียวหวังชูกอดแขนของเฉียวเหวย แม่ฉันก็จะไปด้วย ถนนบนภูเขานั้นไม่ง่ายที่จะเดิน เฉียวเหวยต้องการให้เด็กๆอยู่ที่บ้าน แต่หลังจากคิดอีกทีที่นี่ก็เป็นภูเขาไม่มีใครอยู่ เธอจึงพาลูกน้อยสองคนไปด้วย เด็กน้อยมีความสุขมากที่ได้ออกไปเที่ยวกับแม่ ลูกสาวเป็นคนเปิดเผยมากกว่า วิ่งนำหน้าในขณะที่กระเด้งกระดอนไปรอบๆ ลูกชายมีความยับยั้งชั่งใจมากกว่า แสร้งทำเป็นผู้ใหญ่ตัวน้อยและเดินตามเฉียวเหวย เฉียวเหวยลูบหัวลูกชายของเธอ ทำไมเจ้าไม่ไปเล่นกับน้องสาวของเจ้าล่ะ เฉียวจิงหยุนพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันไม่ต้องการมัน หน่อมแนมเกินไป ใบหน้าเล็กๆของเฉียวจิงหยุนแดงก่ำก้มศีรษะและพูดอย่างตะกุกตะกัก โอ้แม่ แม่จูบฉันทำไม เฉียวเหวยพูดว่า เจ้าเป็นลูกชายของแม่ แน่นอนว่าแม่ต้องจูบเจ้า เฉียวหวังชูเห็นว่าแม่เธอจูบพี่ชายของเธอ เฉียวหวังชูก็วิ่งไปขอจูบด้วย เฉียวหวังชูผู้ถูกจูบมีความสุขมากและกระโดดหนีไป เฉียวจิงหยุนถามอย่างงงงวย ทำไมน้องสาวของฉันถึงมีด้วย เฉียวเหวยพูดเบาๆ เพราะน้องสาวของเจ้าเป็นลูกของแม่ด้วย และแม่ของเจ้าก็ชอบน้องสาวของเจ้าด้วย เฉียวจิงหยุนออกไปในสวนผักไชเท้าในเวลานี้ เขาดึงหัวไชเท้ากับน้องสาวของเขาอย่างสนุกสนาน สวนผักที่เฉียวเหวยเช่าในหมู่บ้านนั้น อยู่บนเนินเขาที่มีความโค้งเล็กน้อย อยู่ครึ่งทางระหว่างทางขึ้นเขา เดินไม่ไกลใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งในสี่ของชั่วโมง เป็นพื้นที่ไม่ใหญ่ประมาณสองเอเคอร์โดยการตรวจสอบด้วยสายตา เต็มไปด้วยหัวไชเท้าสีขาว หัวไชเท้าสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี และมีอัตรารอดสูง พื้นที่นี้เหมาะสำหรับการปลูกหัวไชเท้า หัวไชเท้าในฤดูกาลนี้ถูกเก็บเกี่ยวและเหลืออยู่ไม่มาก เฉียวเหวยและเด็กๆเก็บหัวไชเท้าออกมาได้มากกว่า ยี่สิบ หัว หลังจากผ่านไปนาน นี่คือสิ่งที่ทั้งสามแม่ลูกปลูกไว้เพื่อเก็บไว้กินในฤดูหนาว เมื่อนึกถึงถังข้าวที่ก้นถังและมองไปที่เด็กสองคนที่ขาดสารอาหาร เฉียวเหวยรู้สึกไม่สบายใจพวกเขากำลังโตจะกินหัวไชเท้าทุกวันได้อย่างไร เธอต้องหาทางให้สารอาหารเล็กน้อยแก่พวกเขาโปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่สนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง